สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียร์ครับนะฮะวันนี้บ่าวเดียร์จะพาไปวิ่งแกร็บนะครับพาไปเที่ยวเมืองอุบลเนาะว่า มีสถานสถานที่ตรงไหนที่น่าท่องเที่ยวบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวจะพาแวะดูนะครับผมโอเคไปกันเลย ครับผมก็ที่นี่นะครับเป็นตลาดยูพาร์คนะครับ อ่าคนอุบลเขาจะเรียกเรียกกันว่าตลาดยูพาร์คนะครับหรือว่าก็ยูพาร์คเฉยๆก็ได้นะ นะครับ ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นศูนย์รวมสินค้าแฟชั่นต่างๆนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า นะครับ พวกเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรต่างๆ จะมีขายอยู่ที่นี่นะครับ และที่สำคัญเป็นราคาส่งนะครับอารมณ์เดียวกันกับแบบตลาดจตุอ่าจตุจักรที่กรุงเทพนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จะมีพวกขายของส่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะนะครับ เป็นเสื้อผ้าต่างๆ ร้านร้านที่ว่าขายเสื้อผ้าเขาก็จะมารับเสื้อที่นี่นะฮะไปขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเข็มด้าย นะครับ เกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับยางยืดอะไรเงี้ยนะครับ จะอยู่ที่นี่เลยนะครับ จะเป็นศูนย์รวมอยู่ข้างในนะ แต่ว่าบ่าวเดียไม่ได้พาเข้าไปดู นะครับ โอเค เดี๋ยวพา ไปทางออกแล้วกัน อ่า อ่า มันเป็นเป็นตลาดเสื้อผ้าครับ ตลาดศูนย์รวมแฟชั่นเลยนะ ที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ในเมืองอุบลเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ นี่ฮะ ข้างในนั้น ข้างในนั้นเป็นแบบที่ใหญ่มากเลยนะครับ โอเค ก็สถานที่ตั้งอยู่ วงเวียนนะครับ ไปเส้นชยางกูลนะครับ ที่จะทะลุออกไปทุ่งศรีเมืองนะครับ ผมเนาะเป็นวงเวียนแรกนะครับ ใครมาก็มาแวะได้นะครับ ผมเนาะแวะดูสินค้าเสื้อผ้าแฟชั่นได้นะครับ ที่ยูพาร์คครับ ตลาดยูพาร์คนะฮะ เดี๋ยวเราไปแหล่งอื่นกันเลยครับผมเนาะ ครับผมอันนี้ก็ เป็นอาคารสุนีทาวเวอร์นะครับ เป็นตึกเก่าตึกแก่เลยนะครับสำหรับเมืองอุบลราชธานีนะฮะ จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะครับ เป็นอ่าโรงพยาบาล นะครับ เป็นโรงพยาบาลสุนีนะเท่าที่เท่าที่ทราบมานะครับ ผมก็ ทีนี้เหมือนกับเลิกกิจการไปนะครับ จากโรงพยาบาลก็เลยกลายเป็นโรงแรม นะครับ แล้วก็อ่า ด้านล่างเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยจะกลายเป็นโรงหนังแล้วก็ เป็นห้างสรรพสินค้านะครับผมเนาะ บริเวณรอบๆก็จะมีอ่าเป็น เค เอฟ ซี Drive Thru นะครับ แล้วก็ อ่าข้างๆถัดจาก ถัดจาก เค เอฟ ซี ไปอาจจะเป็นตลาดไนท์ นะครับนั่นก็คืออ่าเป็นตลาดไนท์ไนท์พลาซ่าก็คือกลางคืนจะมีตลาดอยู่ตรงนั้นนะครับ จนถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเลยนะครับ ผมก็จะมีของกินเยอะแยะเลยนะครับ ของใช้นะครับ คล้ายๆถนนคนเดินเลยนะฮะ ก็จะมีพวกนักศึกษา นะครับ มาซื้อของกินกันตรงนี้นะครับนี่ฮะมีโรงหนังด้วยนะนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่รวมวัยรุ่นเหมือนกันนะครับสำหรับสุนีทาวเวอร์นะครับใจกลางเมืองอุบลเลยนะฮะ ก่อนถึงบิ๊กซีประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับผมเนาะ ในถนนเส้นชยางกูลนะครับผมนะยังไงก็แวะมาเที่ยวกันได้ครับ ไปเจอที่อื่นกันเลยครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะนั่นก็คือหาดคูเดือนะครับ จริงๆแล้วมีหลายหาดนะที่อุบลนะครับอันนี้จะเป็นหาดคูเดือนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่า ไอหาดคูเดือเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ที่อุบลเนี่ยบ่าวเดียเท่าที่รู้ๆเนี่ยมันมีหลายหาดอยู่นะครับ มีหาดสลึง หาดคูเดือ หาดจอมเทียน เอ้ยหาดจอมเทียนไม่ใช่อุบล <laughs> อ่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะมีหลายหาด แต่ที่เยอะจริงๆก็คือแก่งนะครับ เป็นแก่งนะน้ำแก่งนะครับ แก่งตะนะแก่งลำดวน นะครับ มีหลายแก่งเลยนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ มีวัดด้วยนะฮะ จริงๆแล้วมันก็คืออ่าแม่น้ำมูลนะครับ เป็นแม่น้ำมูล แต่ว่าบริเวณที่มันตื้นนะครับ ผมเนาะแล้วก็เราก็เลยจัดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียพาไปดูครับว่า อ่ามันมีร้านอาหาร อยู่ริมหาด ยังไงบ้างนะครับ มีกี่ร้านนะครับ ผมเนาะ ครับผมระหว่างทางไปหาดนะฮะบ่าวเดียก็มาเจอวัดนะครับ เป็นวัดวัดคูเดือนะครับ วัด บ้านคูเดือนะ นะครับ ก็มีรูปปั้นอยู่ทางเข้าวัดสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอ่ารูปปั้นเทียนพรรษาด้วยนะครับ นี่ นะฮะรูปปั้นสวยมากฮะ นี่นะครับผม แล้วก็ตรงนั้น มีเกาะกลางน้ำด้วยนะครับ เป็นอ่าเขาเรียกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรในนั้นนะครับ อาจจะเป็นรอยพระบาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ รอยพระพุทธบาทจำลองอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นศิลาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ยังไงก็ ใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมเนาะ ตรงนี้มีเกาะกลางน้ำนะนะฮะซึ่งวัดเงียบสงบมากครับผมเนาะ ก็ระหว่างทางนะครับบ่าวเดียพอดีมีออเดอร์ไปส่ง บ้านครูเดือพอดีก็เลย เอ่อพาแวะชมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า หาดจะสวยงามแค่ไหนนะครับ แต่ว่าที่บ่าวเดียผ่านมาเมื่อกี้ระยะทางสองกิโล เจอแต่ไอเขาเรียกว่าอะไรร้านเป็นร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับ ผมเต็มเลย นะครับ มองมูลริมมูลอะไรเงี้ยเต็มหมดเลยนะครับ ผมเนาะแล้วก็มีลูกค้าเต็มเลยนะครับ ผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหาดจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นแพนะครับ เป็นแพที่อยู่อ่าริมแม่น้ำมูลนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายแพมากเลย มีหลายร้านมากเลย จะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ตลอดสายเลยนะครับ ก็จะเป็นหาด แต่จริงๆมันมีที่สวยกว่านี้นะ แต่ว่าบ่าวเดียไม่ได้ขี่ผ่านนะครับ มันจะไปอีกเส้นหนึ่งนะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะ ส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบทางลงยาวเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวบ่าวเดียจะถ่ายให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับทำอาหารไปเสิร์ฟบนแพนะครับ อะไรประมาณนี้ ลงเล่นน้ำได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อีกที่หนึ่งอาจจะเป็นแบบสวนน้ำเลยนะครับ จะเป็นสวนน้ำมีเครื่องเล่นเลยกลางน้ำนะครับ จะสวยมากๆเลยนะ โอเคครับ ยังไงก็อันนี้ก็คือหาดคูเดือนะครับ แต่จริงๆมันมีมันมีที่สวยกว่านี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีเรือ มีร้านอาหาร มีทางเดินไปที่แพนะครับ ผมก็จะเป็นหลายๆร้านนะ หลายๆเจ้านะครับ ผม อันนี้ก็มีลูกค้าเพิ่งเดินลงไปนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นบันไดลงนะครับ นี่ก็ไปนั่งแพไหนก็สั่งอาหารนะครับ ก็จะมีเด็กเสิร์ฟถือเมนูเดินตามนะฮะ จริงๆแล้วมันมีอีกที่หนึ่งแต่ว่าบ่าวเดียไม่ได้ผ่านเส้นนั้นอยากจะพาไปดูจริงๆนะครับ มันสวยมากเลย มันเป็นหญ้าหญ้ากว้างเลยนะครับ ผมเนาะ เดินไปเล่นน้ำได้นะครับ แต่อันนี้อันนี้มันเป็นอีกที่ อันนี้มันเป็นบ้านคูเดือ แต่ว่าอีกที่หนึ่งอ่ะเป็นบ้านคูเดือเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่อีกมุมหนึ่งของของแม่น้ำนะครับ แม่น้ำมันจะเป็นโค้งแบบนี้นะครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งโค้งฝั่งหนึ่ง อันนี้บ่าวเดียอยู่โค้งฝั่งนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ไปฝั่งนั้นแล้วบ่าวเดียอ่าออเดอร์จะกลับเข้าในเมืองแล้วนะครับ โอเคก็พามาดูประมาณนี้นะฮะ ช่วงนี้น้ำลงนะครับ ช่วงนี้น้ำลงนะฮะ ก็จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับหาดคูเดือเนาะ โอเคครับ อ่านะครับออเดอร์ก็พามาจนได้นะครับ แต่แล้วออเดอร์ก็พามาจนได้นะนะครับออเดอร์มาเอาร้านอาหารที่อยู่แพนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งในเมือง <laughs> กลับเข้าไปส่งในเมืองก็ดีเลยนะครับ เพราะว่าเดียบ่าวเดียเอาออเดอร์จากในเมืองมาส่งหาดคูเดือนะครับ ซึ่งไกลมาก แต่ทีนี้แทนที่จะได้ตีรถเปล่ากลับกลับเอาออเดอร์ร้านหาดคูเดือเนี่ยกลับไปในเมือง <laughs> ดีมากเลยนะครับ ผมไม่ได้ตีรถเปล่ากลับนะอ่ะโอเค อันนี้ก็พอดีเลยนะครับ ได้มาตรงบริเวณแพนะครับ อันนี้ก็ชื่อร้านพึงมูลนะครับ ก็มีแพพึงมูลเนาะแต่ตอนนี้น้ำมันลงเดี๋ยวบ่าวเดียพาไปดูนะครับออเดอร์แก๊บเอาอยู่ไสครับ
อ่าไม่ยังค่ะ
พึงมูลอยู่นี่แหละครับ
พี่พี่มวยแม็กแม็กมาออเดอร์
นี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียพายางไปแพเบิงนะครับ ผม มีออเดอร์มาเอากุ้งเต้นนะครับเพิ่นก็กำลังสิเอากุ้งเต้นเป็นแพยางนะครับเพิ่นก็มีเมนูหลายอยู่พี่น้องโอ้ลมเย็น เป็นแต่เล่นน้ำเด้อ <laughs> เบิ่งเพิ่นไปตักกุ้งพี่น้องพาพาไปตักกุ้งนะครับ มันก็จะโยกเยกโยกเยกหน่อยนะฮะเบิ่งเบิ่งตักกุ้ง นี่เพิ่นเลี้ยงธรรมชาติเลย ต้องให้อาหารมันบ่ครับนี่ ให้อาหารมันบ่ อืม นี่นะครับ ตักสดๆเลยพี่น้อง อืม โอ้ ได้แล้วนะครับ เพิ่นก็เอาไปประกอบอาหารครับบัดนี้ บ่าวเดียก็ท่าเอา อันนี้ก็เป็นแพนะครับ เป็นแพของร้านนี้ แต่ว่ามี มีเสื่อปูนะครับ มีเสื่อปูบรรยากาศน่านั่งมากเลยนะครับ บ่จมแน่นอนครับ เพราะว่ามันผูกไปด้วยถังเต็มเลย <laughs> ถ้าเกิดน้ำขึ้นมันก็สิขึ้นน้ำนะครับผมพี่น้องเนาะ ก็จะมีแพนะครับ มีคำเตือนด้วยนะ ตรงนั้นน้ำลึกยังประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีลูกค้ามานั่งอยู่นะครับเลยนะ อ่า มีกับมีแบบมีแบบนั่งสาดแล้วก็มีแบบนั่งโต๊ะนั่งนะครับ อ่ะก็เป็นแพนะครับนี่นะเขาเอิ้นหาดนะครับ เป็นหาดหมองเล่นน้ำนะครับ แต่อันนี้สิเป็นร้านอาหารส่วนมาก แต่มันมีอีกหม่องนึงเป็นสวนสวนน้ำเลยนะครับ เป็นแบบเครื่องเล่นของ เป็นแบบของเล่นเลยสิมีแบบสไลเดอร์นะครับ เป็นสวนน้ำเลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่อีกมุมหนึ่งไปบ่ฮอดอีหลีอันนี้นะครับ อันนี้ก็สิอยู่แพเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งแพนะครับ ผมหม่องกินอาหารเนาะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวเดียไปเอากุ้งเต้นไปส่งลูกค้าก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้นะฮะ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟังนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ